หัวเลยใช่ไหม
โอเคมาดูต่อนะคะ ตัวที่ 22 ค่ะ
22 ครับ
อือรีอือแต่ตอนนี้ง่ายๆไม่สอนให้ยุ่งยากแล้วนะ
ครับ
เออเอาง่ายๆครู
ง่ายๆก็คือจำแค่คำว่าแต่ก็พอ
แต่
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 แต่เฉยๆนะ แปลว่าตอน
แปลว่า
ตอน
ตอน
หรือว่าเมื่อ
เมื่อ เออเอาแบบง่ายๆเลยครู
แต่ว่ามันมีรีอือแต่ไง ก็คือจะต้องมีการบอกรายละเอียดนิดนึง ถ้าเกิดมีตัวสะกดเราก็ใส่อือแล้วก็รีอือแต่แบบนี้ แต่ถ้าเกิดไม่มีตัวสะกดเราก็ใส่อะไร
ดีอื่นไปเลย
รีอื่นไปเลยแล้วก็แต่ไปเลย
แต่
ดังนั้นเนี่ยเวลาเราสังเกตก็คือให้สังเกตที่แค่คำว่าแต่เฉยๆโอเคไหม
อ๋อถ้ามีตัวสะกดคือให้เอารีอื่นข้างบนมาใส่ข้างล่าง
แต่ ใช่ ก็ใส่อือเป็นอือแต่แบบนี้
โอเค
แต่ว่าเขียนก็คือให้เขียนแบบเว้นวรรคนิดนึงด้วยว่าเอ้ยแล้วก็แต่
ก็เป็นอืออย่างเดียวใช่ไหมครับถ้าเป็นตัวอื่นก็ไม่สามารถใส่รีอื่นได้
ใช่ ถ้ามีตัวสะกดใส่เอยแต่ถ้าเกิดไม่มีตัวสะกดใส่รีเอยแต่
รีอื่นแต่โอเค
คุณต้องใส่รีอื่นไว้ข้างล่างนี่ถึงจะไม่งงนี่
ก็คือเช่นถ้าว่าคาดาก็คือเป็นคายแต่แบบนี้ไง
ใช่คุณต้องเขียนอย่างเงี้ย <laughs> คุณเขียนตรง
เธอถามอย่างนี้นะฉันก็งงทุกครั้งเลย
คุณเขียนตรงกลางก็คิดว่าเขียนต่อตรงกลางข้างบน
โอเค
ฮะ
ประมาณนี้ ใช้กับคำกริยานะคะ
ทำไม
กิริยา
ทำไม ทำไมคาต้องมีลิงด้วยครับ
มันไม่มีตัวสะกดใส่
ก็มันเป็นไวยากรณ์ใครแต่ตอนที่ไปไงคะ
เอ้ามันคานี่มันมีตัวสะกดด้วยเหรอ
คันแต่
คา
ก็นี่ไงเขาสอนคำ
ไม่มีตัวสะกด
ไม่มีแต่ก็เอารีอื่นไปใส่ให้ไง
นี้อยู่นี่ไง
อ๋ออ๋ออ๋อ
ก็เลยใส่รี
อ๋อถ้าไม่มีตัวสะกดก็คือใส่ลีอื่นด้วย
แต่ แล้วก็แต่นะ
อ๋ออ๋อโอเคโอเคโอเค
เช่นดูตัวอย่างก็ได้ เอาคำว่าอะไรซื้อซาดาใช่ไหม
ครับ
ซาดาตาดาที่ไม่มีตัวสะกดใช่ไหม
ครับ
แล้วก็เปลี่ยนเป็นอะไร
แต่
คาไอซา
ใช้
ล
แล้วก็เว้นไว้นิดนึง แล้วก็ใส่แต่
แต่
เต
ตอนที่ซื้อค่ะ
ตอนที่ซื้อ
ตอนซื้อหรือว่าเมื่อซื้อแบบนี้
ซันแต่
ใช่ หรืออีกคำหนึ่งมีตัวสะกดก็คือกิน
กินมอกอ
มอกตา
ก็
แล้วก็ใส่
อย่าพูดมอกอเป็นมอ
มอรึง
มอ
ใส่อือก่อน เพราะมีตัวสะกดเป็นมอกึย
มอ
แต่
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 แบบนี้
อ๋อ
แต่ถ้าเกิดว่ามีตัวสะกดรีอื่นอยู่แล้วเนี่ยเราก็ใส่คำว่าแต่ไปเลยนะ
แต่ถ้าเปิดไปเจอคำที่แบบ
อ๋อ
ลืมคิดว่าเป็นตัวชี้กรรมนี่นะครับ เออ
ไม่ได้ค่ะ เพราะว่าอะไรมันอยู่ข้างหลังแต่
แต่ถ้าหมายถึงว่าถ้าลืม
ไม่ลืม ไม่ต้องลืม
ต้องมีคำว่าแต่
ใช่
ไม่ถ้ามีคำว่า
มันจะอยู่คู่กันเสมอค่ะ
ใช่ใช่ใช่
เราจะแยกได้ เราจะแยกได้
ครับ
อ๋อแต่ถ้ามีเฉยๆแต่ไม่มีแต่ก็คือชี้กรรม
ก็คือชี้กรรม
ชี้กรรม
เออแต่ถ้าเห็นแต่ก็คือต้องเป็นคำว่าตอน
ตอน ใช่โอเค
อ่า โอเคเอาง่ายๆครู
โอเค
ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะอยู่ตรงกลางค่ะ ก็คือ
เชื่อมประโยคเอ้ย
กลางประโยค
เชื่อมประโยค
ระหว่างประโยค
ไม่ว่าเป็น
อยู่ระหว่างประโยค
ระหว่างประโยค
อยู่เลย
เชื่อมกริยาไม่ใช่เหรอ
ประโยค
สมมติ
ไม่ใช่เชื่อมค่ะไม่ใช่เชื่อม
ไม่เชื่อมระหว่าง
สมมติ
ก็คือประโยคแบบนี้ใช่ไหม คำว่าแต่จะอยู่ตรงกลาง
ครับ แต่อยู่ระหว่างส่วนใหญ่
ส่วนใหญ่นะ ระหว่างสองประโยค อะไร
ซื้อแอปเปิลอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครู
ตอนซื้อแอปเปิลใช่ค่ะแบบนี้
เออแล้วก็ แอปเอาแอปเปิลมาแล้วก็ใช่ไหมหรือว่าไม่ใช่
เอาแอปเปิลมาก่อน
แอปเปิลมาก่อนแล้วก็ไอแต่แล้วก็ซื้ออย่างนี้เห
เปิลมาแล้วก็แต่แล้วก็ซื้อ
ซื้อก่อน
รอ
ซื้อก่อนสิ
เออซื้อแล้วก็แต่แล้วก็แอปเปิลอ๋อ
ซื้อตอนแอปเปิ้ล
ไม่ใช่
เอาแอปเปิลมาก่อน
ก็เอาแอปเปิลมาก่อนสิก็คือเหมือนเดิมเลยโครงสร้างก็คือเหมือนเดิมเลยก็คือ
อ๋อ
กามกิริยาใช่ไหม
อย่า
ใช่
กามก็คือแอปเปิลเราก็ใส่เขาเลยซากวา
ซากวา
ลึง
อืม
ใส่แต่
ซาแต่
แบบนี้ค่ะ
อ๋อ
มันจะไม่มีทางที่จะเอาอะไร
แอปเปิ้ลซื้อตอน
คำว่าแต่ตัวนี้มาอยู่ตรงกลาง
เพราะมันไม่ใช่คำจบประโยค
เอาก็ครูบอกให้ไปอยู่ตรงกลางเลยแต่ว่ามึงที่
ใช่ อยู่ตรงกลางอันนี้คือแค่ประโยคเดียวไง
ก็อยู่ตรงกลางไง มันจะมีคำต่อข้างหลัง
เราจะบอกว่าอะไรเจอเพื่อนเมื่อเราอะไรเจอเพื่อนตอนซื้อแอปเปิลอย่างเงี้ยค่ะสองประโยค사과를
อ๋อ
살 때 친구를 만나요แบบเนี้ย
อืมมันจะไม่ใช่
อ๋อ
งงไหม
คำจบประโยค
ใช่ มันจะไม่จบประโยคค่ะมันจะต้องเอาไว้เชื่อมสองอันเลยก็คือตอนที่เราทำอันนี้อันนี้อยู่เนี่ยเราทำอะไรเราเจออะไรอย่างเงี้ย
ก่อน
ตอนกินข้าวเราก็ฟังเพลงอย่างเงี้ยค่ะเราก็ใส่ได้
ซากวา ซาแต
โอเคไหม
나를
친구를
친구를
มา
มันนายโย
มานาโย
ตอนซื้อแอปเปิลเจอเพื่อนหรือว่าเจอเพื่อนตอนซื้อแอปเปิลอย่างเงี้ย
อ๋อ
ตอนรับเงินเดือนมีความสุข
เข้าใจแล้วครับ
โอเค
ไปได้
ดังนั้นเนี่ยไม่ต้อง
มันนาคือพบเจอ
คิดมากเจอคำว่าแต่ก็แปลว่า
ตอน
ตอนโอเค
โอเคครับ
ทีนี้มาดูตัวอย่างสิ ตัวอย่างบอกว่ายังไงข้อที่หนึ่ง
อุด้ง
อุนด งอุนดงอึน
운동 을 매일
ใน
매일
해요
โย
운동을 매일 해요แปลว่าอะไร
อุด้ง
กำลังกาย
อุดมแปลว่า
운동 하다คู่กันอยู่แล้วค่ะเป็นออกกำลังกายหรือว่าเล่นกีฬา
ครับ
ส่วน매일คืออะไร
ทุก
ทุกวัน
ทุกวันค่ะ
ทุกวัน
ดังนั้นเนี่ยเขาถามว่ายังไง
ออก
เล่น
ออกกำลัง
กำลังกายทุก
กีฬา
กายทุกวัน
วันไหม
ออกกำลังกายทุกวันไหมหรือว่าเล่นกีฬาทุกวันไหม
อานิโย
อันนี้โยไม่
อานิโยไม่
อานิโย
시간 이 있다ก็คือมีเวลาใช่ไหมคะ
ชิกานิ อิตา อิตาลื
ครับ
ทีนี้ตัดดาทิ้งอิตาเป็นคำกริยา
อิตาซึ
เราก็ใส่เป็น 있을 때
อิซึแต่
อิส
ตอนอะไรคะตอนที่มีเวลาเนี่ยแฮโยก็คือออกกำลังกายหรือว่าเล่นกีฬาค่ะ
เอ อ๋อครับ
งงไหม
ไม่ได้ออกตลอดไม่ได้ออกทุกวัน
ไม่ได้ออกตลอด
ไม่ได้ออกทุกวันออกแค่ตอนที่ว่าง
ออกแค่ตอนที่ว่างใช่ เวลาเรากินข้าวเราก็กินตอนหิวไงคะแบบเนี้ยเราสามารถใช้ได้ โอเคไหม
อืม
ครับ
อืมอืมอืม
เจอ
อืม
เข้าใจไหม
ครับ
ต่อไปตัวอย่างที่สองล่ะ
อ
언제
언제
อนเจ
기분이
기분이
좋아요
좋 아
ชัวโย
อ่ะ 언제 기분이 좋아요 แปลว่าอะไร
요?
เมื่อ
ออนเจ
อย่าเพิ่งเมื่อวาน
วาน
언제
วันนี้
วันนี้ไม่ใช่วันนี้
เมื่อไหร่
เมื่อไหร่
อ๋อเมื่อไหร่
เมื่อไหร่อ่ะ기분แปลว่าอารมณ์ค่ะ기분แปลว่าอารมณ์อ่ะเขียนใส่ไว้เลยนะ
อารมณ์
좋아요ก็คือดีอารมณ์ดีเมื่อไหร่ เขาถามว่าอารมณ์เธอดีเมื่อไหร่ เราก็บอกว่ายังไง음악을 들을 때 음악을 들을 때ก็คือตอนที่อะไรคะ
ตอนที่ดนตรี
ฟังอะไร
ฟังดนตรี
ตอนที่ฟังเพลงหรือว่าฟังดนตรีเนี่ยค่ะ기분이 좋아요ก็คืออารมณ์
ดี
ดีประมาณนี้
ตอนฟังดนตรี
ตอนฟังดนตรีเนี่ยอารมณ์ดีได้ไหมเจออือนะคะถ้าเกิดว่าตัวอือเนี่ยเจอตัวสะกดเป็นตัวทีกึดนะคะเราจะต้องเปลี่ยนดีอื่นให้นะโอเคไหม
ครับ
ถึกตาตัวนี้นะเพราะว่ามันมีอือไงถึกตัวนี้เราจะต้องเปลี่ยนเป็นทือก่อน
ทือรือทือเต
들 을때 기분이 좋아요
รือแต่
งงไหม
ไม่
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 งง
งง
งงอ่ะเดี๋ยวเอาตัวอย่างอีกหนึ่งตัวอย่างนะเช่นถ้าเกิดเราจะแต่งว่ายังไงดีเราจะบอกว่า
ตอนนี้ไปเที่ยวที่ไหน
ตอนนี้
ตอนว่ายน้ำ
ว่ายน้ำตอนไหน
มีความสุขเราแค่แต่งว่าว่ายน้ำมีความสุขนะตอนที่เราว่ายน้ำเนี่ยมีความสุขเราก็บอกว่าว่ายน้ำคืออะไร
ว่ายน้ำโชยอง
ชู
ซูยองซูยองฮาดาเลยก็ได้นะคะหรือว่าซูยองเอ้ยฮาดาก็ได้แต่
ยอง
ซื้อ
เราจะบอกเป็นซูยองไปเลยเป็นซูยองไฮ
อาดีดา
แต่
อันเตเตเต
อาแต่
มีความสุขก็คือเฮงโบเคโอ
เฮปุเคโอ
ไฮ แฮงบู
ตอนว่ายน้ำมีความสุข
แบบนี้ค่ะ
ไฮบุ้งไฮ
มีความสุขตอนว่ายน้ำหรือว่าตอนว่ายน้ำมีความสุขประมาณนี้งงไหม
แฮง
ครับ
ฮะ
แฮงกูแกโยแฮงกูแกโย
งงอยู่กะ งงอยู่กะ
ไม่งงแต่แค่ไม่รู้ศัพท์
ไฮปุ
ครับ
เฮโย
เข้าใจคำว่าแต่ว่าไม่เข้าใจศัพท์
ใช่นั่นแหละ
โอเคดังนั้นเนี่ยพอจะเข้าใจอยู่ใช่ไหมแต่
ครับ
ถ้าแต่เข้าใจนะคะถ้าเกิดเข้าใจแล้วเราก็อะไร
รอ
แบบฝึกหัด
เปิดแบบฝึกหัดค่ะ
นึกว่าจะเรียนต่อเลย